M'en bats les couilles.
ไหลมาถึงดิมาโคอีกแล้วครับกุนโดกันไหลมาที่ neymar จับแล้วกระดกโอ้โห สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่อง Arai Channel นะฮะคลิปนี้เราจะมาลองเล่นนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์กันนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้เลย neymar JR นะครับก็เป็นนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์สัญชาติ brazil เลยครับเขาเป็นนักเตะที่มีทักษะการเล่นบอลระดับสูงเลยนะฮะตัวนี้ ไปฮะเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังของ neymar ค่าพลังโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะฮะตัวนี้ความเร็วอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับแต่เน้นในเรื่องของการครองบอลเลี้ยงบอล skill ทักษะต้องสูงนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่เลี้ยงบอลครองบอลได้ดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับ neymar นะฮะ ในเรื่องของฝีเท้า speed ต้นเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับพอๆกับมาร์ติเนสเลยแต่ speed ปลายก็ดีกว่ามาร์ติเนสนิดหน่อยนะครับพอที่จะเลี้ยงบอลได้อยู่เหมือนกันนะฮะน่าสนใจนะครับ skill play ก็ค่อนข้างสูงนะครับ5ดาวเลยฮะ work rate ก็ดีด้วย พลังแฝงก็มีเหนือชั้นกับยิงไซด์ก้อยนะครับค่อนข้างที่จะน้อยนะ neymar ผมว่าตำแหน่งที่เหมาะน่าจะเป็นตำแหน่ง CAM นะครับเป็นตัวที่ครองบอลดีแล้วก็จบได้ดีนะครับก็ neymar ยืนได้ทั้ง LW และ RW เลยนะครับ เผื่อเอาไว้สลับฝั่งยืนคู่กับคาวารัสนะครับเอาไว้สลับยืนครึ่งแรกกับครึ่งหลังนะครับ ซัมบอต้าก็จับมายืน RB ดูนะฮะหลีกทางให้สำหรับนักเตะตัวใหม่นะฮะส่วน LB ก็เป็นดีมาโคนะครับก็ถือว่าพอใช้ได้นะส่งบอลเลี้ยงบอลสภาพร่างกายก็พอใช้ได้เลยนะครับต้องมาดูเกมรุกเกมรับดูนะฮะสำหรับดีมาโคค่าพลังโดยรวมก็น่าสนใจอยู่นะพลังแฝงมีฟรีคิกทรงพลังแล้วก็มีเตะลูกขึ้นไปข้างหน้าด้วยนะครับก็มียิงประตูจากที่ไกลด้วย พลังแฝงค่อนข้างจะดีนะในเรื่องของเกมรุกตอนนี้มีปัญหาในการคุม GK นะฮะใช้อูไนซิมอนไปก่อนนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า neymar จะเป็นยังไงนะครับ ไปฮะ โมดิกจ่ายมาที่ neymar neymar เลี้ยงเข้ามาแล้ว
Now options are plenty.
หาช่องหาทาง ตอก โยกอีกทีนึง ของ้างแล้วชูดโอ้โหติดบอลยังไหลอยู่ง้างแล้วโอ้โห เอาเด็ดหลุดค้างแล้ว อะไรวะเนี่ยเร็วการสลับฝั่งแล้ว neymar จะเกิด ตายแล้ว โดนสวนซะมั้งเนี่ย เรียบร้อยครับ เน็ตค้างฮะ ยาวไหมเนี่ยยาวไหมอย่างงี้ โอ้โห เกือบ
Tremendously strong in the tackle.
ฝั่งตรงข้ามน่าจะออกไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเป้แหมซาโม ต้าแย่งบอลได้นะ
Well, did well to win the ball back.
ซันเชส โอ้โหจ่ายติดนี่ขนาดเป็นบอทนะเนี่ย ซันเชสไหลมาที่โมดิก
Modric.
มาถึงกุนโดกัน neymar ฝากมาที่คาวารัสครับ คาวารัสเลี้ยงเข้ามาจ่ายมาถึง neymar แล้วปั่นครับโอ้โห ได้ทำประตูแล้วครับ ทำประตูกับบอทนะฮะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามออกไปแล้วนะครับ ลูกนี้สวยลูกนี้สวย
Well, here's the replay, and as you can see, this is almost perfect.
ฝาก มาถึงเขารัดแล้ว เขารัด จ่ายคืนไปโอกาสแล้วทำ
Lots of girth and enough pace in it.
ประตูเลยนะครับจังหวะนี้
The keeper had no chance.
ซันเชส
Sanchez.
ไหลมาที่ neymar ดึงวิ่งย้อนกลับมาของ้างแล้ว
And teammates around him.
ชูตโอ้โห ติดบล็อกติดบล็อก โอเลส
Alvarez.
ฮาแลนด์
Haaland. Keeping the ball moving.
อาเดเยมี่ไหลมาถึงเอเมชา
Possession and patience, the watchwords.
แหมฮาแลนด์เอ้า ฮาแลนด์หลุด
Can they forge ahead?
ง้างมาโอ้โห
And a goal!
อูนายซิมอนปัดไม่ได้นะครับ
They've been pushing for the opener, and now they have it.
ลูกเลียด ตึงจริงว่ะฮาแลนด์ตัวนี้ ยังมีคนเล่นอยู่เนี่ย
Just look at this again. It's so hard to knock off the ball once it gets going.
ตัวฟรีตัวฟรี โอ้ซัดเต็มข้อเลยฮะ
Of course the defending could be better, but that's a great individual goal.
ลูกเรียก มาแล้วครับ neymar จากที่ซันเชส
Neymar. Sanchez.
เลี้ยงมาย้อนกลับมาที่ดีมาโค
Federico Di Marco. On the ball, Sanchez.
ซันเชส หมูดิกจ่ายยาวมาถึง neymar
Trailing as they are, they're not likely to get too many opportunities late in this game.
โยกของ้างแล้ว ปั่นครับโอ้โห จังหวะนี้สะดุดหน่อยนะฮะ เน็ตไม่ดีด้วยนะครับ ยังไง neymar ก็ทำสกอร์ได้นะครับจังหวะนี้ เป็นประตูไปจนได้ครับ จากการปั่นของ neymar นะฮะ
Well, just look how he knocks off the defender.
สะดุดเลยจังหวะนี้วิ่งเข้ามาในกรอบ
Keeps his balance and he still hits the target. What a good goal that is.
ปั่นสวยจัด เขาเนี่ยหาแล่นโดนคิมิแจ
Holland.
ครับ
Well, giving the ball away.
ดิมาโคจากที่ซันเชสย้อนมาถึง neymar ครับงัดบอลไปหนึ่งที neymar เอาบอลลงได้โยกของ้างหน่อยแล้วโอ้โห ดิมาโค ไหลมาถึงคา รัต
He has teammates around him.
ไหลมาถึงดิมาโคอีกแล้วครับกุนโดกันไหลมาที่ neymar จับแล้วกระโดกโอ้โห ทำยังไงวะเนี่ยจังหวะนี้
To put his team in
สวยเกินว่ะ จับบอลงัดแล้วตีลังกาเตะเลยนะครับ แต่ไม่ถึงกับว่าเป็นจักรยานอากาศนะฮะ
Great strength and a composed finish under pressure.
โอ้โหงัด บอลแล้วซัดเลยนะครับ
That's a top-class goal.
เอาเรื่องจัดจังหวะนี้
Casemiro.
ซาปาต้า โมดิก มาถึงซานเชสย้อนกลับไปที่ดิมาโค
Hugo Sanchez. Now Neymar.
เอา neymar หลุดครับ เลี้ยงมาโยกทีวิ่งย้อนกลับไป ได้จังหวะ
Neymar's there.
แล้วสับเลยฮะลูกนี้
Others might join in. And there it is!
ทำประตู ไปจนได้ฮะ
Neymar has done it to put his team in front.
ความพลิ้วของเขาครับ ชายที่มีฝีเท้าคล่องแคล่วว่องไว นะฮะ
Well, you have to admire this bit of play.
ในเรื่องของการใช้ skill นะ
Just look how he runs with the ball. He always looked in control, didn't he?
โคตรตึงโคตรตึง
That's a brilliant goal.
แหม OVR น้อยไปหน่อย ขอรัด กุตุกัน คาซิมิโร่
Casemiro.
ไหลยาวแมวติด ได้อยู่ฮะโมดิก ไป
Does appear to be in control, Luka Modric.
Neymar แหมไปก็จ่ายไม่ได้ โมดิกดึง ไหลมาถึง neymar โอ้โหหลุด
Neymar.
ไปไม่ได้
And with that, the attack fizzles out.
นี่แย่งบอลได้ครับ ซามาต้า
And possession given away.
โมดิกไหลยาวกลับมาที่ neymar ครับโยก โยกอีกทีนึงแล้วปั่นครับ โอ้โหใช้ skill แล้วปั่นนี่คล่องแคล่วว่องไวเหมือนกันนะฮะ
To put his team in front.
ตึงจริงๆนะ neymar เป็นตัวฟรีที่โคตรน่าเล่นเลยนะฮะ OVR ก็ดีนะ
Great strength and a composed finish under pressure.
แต่สำหรับผมน่าจะให้มาสัก96นะครับจะน่าเล่นมากเลยนะครับ
That's a top-class goal.
Over the touchline, so a throw in.
อ้าว ได้ลูกทุ่มฮะ ดิมาโก้คว้างมาให้ neymar โยก โยกทีนึงแล้วชูด โอ้โหชนเสา โอ้โหคาวารัต ตามมาโขกให้นะฮะแม่เสียดายจังหวะ neymar ชูดลูกไกลนะครับ ชนคานไปซะได้ อันตรายจริงๆครับการยิงไกลก็ดีอยู่เหมือนกันแต่ค่าพลังการยิงไม่ค่อยดีนะ
He's so bright in the box.
แหม
He's first to the ball and then a decent finish.
เกือบ แล้ว โอเคครับไปให้คะแนน neymar กันหน่อยครับ ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวตึงอีกหนึ่งตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นยืนตำแหน่งปีกหรือว่ากองหน้าตัวรุกนะครับคิดว่าเป็นตัวที่ตึงอยู่เหมือนกันแต่ neymar ผมคิดว่าน่าจะยืนตำแหน่ง CAM เนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับผมนะแต่ยืนปีกก็ทำได้ดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้การครองบอลดีใช้ skill ค่อนข้างจะดีมากเลย ฝีเท้าอะไรโคตรเก่งเลยครับลองเล่นดูแล้วก็เล่นง่ายนะครับเข้ามือง่ายอยู่เหมือนกันเพราะว่าผมเป็นสายปั่นบอลอยู่แล้ว ได้เท้า 55 เนี่ยยังไงยืนปีกซ้ายปีกขวายังไงก็เก่งนะครับลองจากการยิง power shot ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันยิงแรงอยู่นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า ครับผม